สวัสดีครับ พบกันกับที่ช่องทีมงานช้างป่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ จะพามาชม น้องคำแพงครับ พังคำแพงนะครับอ่าน้องคำแพงก็อายุ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบ ปี อายุน้องก็ ยี่สิบ ปีนะครับอ่าวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้นะครับ ก็เลยออกมาดูว่าน้องเป็นยังไงบ้างเพราะว่าลมแรงมากเลยครับเมื่อกี้ อันตรายกลัวแบบ กลัวนะครับ กลัวอันตรายเพราะว่าน้องผูกใต้ร่มไม้ครับ ใต้ต้นไม้เพราะว่าตรงนี้คือตรงที่ที่เราผูกตรงตรงตรงนี้คือ ตรงที่ผูกกลางตอนกลางวันครับ เอาไว้ให้น้องหลบแดด อ่าตอนกลางวัน ที่ผูกประจำตอนกลางคืนก็อยู่ข้างหน้ากระท่อมครับ ข้างหน้าบ้าน อ่าตรงนั้นเป็นที่โล่งแจ้ง ที่โล่งๆกลางแจ้งนะครับ ตรงนั้น ทีนี้คือตรงนี้เราจะย้ายอ่าตอนเช้าเราก็ จะย้ายน้องจากที่ผูกกลางแจ้งตรงริมสระ มาไว้ตรงนี้เพื่อที่จะให้น้องได้หลบแดดเพราะว่าแดดกลางวันร้อนมากเลยครับ ร้อนมาก พอตกตอนเย็นประมาณสี่โมงเราก็ย้ายน้องเอาไปผูกไว้ตรงที่โล่งๆอ่าเพราะว่าที่โล่งๆก็ มีข้อเสียคือที่โล่งกลัวฟ้าลงอีก <laughs> ตรงถ้าจะผูกตรงนี้กลางคืนก็กลัวฝนมากลางคืนก็ ต้นไม้ล้มทับน้องอีก เพราะว่ามีต้นไม้ต้นไม้เต็มเลยครับเนี่ย ต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้เยอะมาก ต้นไม้เยอะมากก็กลัวกลัวต้นไม้ล้มทับแต่ถ้าเราไม่มีต้นไม้กลางวันก็ไม่มีร่มให้น้องอยู่ เราก็ต้องเอาน้องมาผูกเพื่อที่จะได้หลบแดดตอนกลางวัน ตรงนี้อ่าพอเขาพอฝนตกปุ๊บเขาก็จะเริ่มเล่นโคลนเล่นดินนะครับชอบมากเลยโคลน จะเจาะดินนะครับ เจาะดินตรงนั้น เอาโคลนเอาอะไรอาบตัวนะครับ อาบตัวที่เรานี่นะครับจะเล่าอะไรให้ฟังที่ อ่าผูกสองขาเพื่ออะไรอ่า ผูกสองขาก็เพื่อเบาแรงของเขา จากแรงเต็มร้อยลดลงมาเหลือประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครึ่งหนึ่งอ่าทีนี้ก็เบาความเร็วของเขาจากที่ ไม่ได้ผูกโซ่ถ้าเขาหลุดขึ้นขึ้นมาเดิน อ่าความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเราผูกผูก โซ่ตีปลอกอย่างเงี้ยตีปลอก ความเร็วจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับและทีนี้พอเวลาเขาหลุดนะหลุดเขาหลุดเราจะตามเขาเจอได้ยังไงข้อดีของการผูกโซ่ ผูกปลอกก็คือเราจะสะกดรอย ตามรอยโซ่ไปครับเพราะว่าเขาจะลากโซ่ไปกับดินทีเนี้ยดินจะมีรอยนะครับจะมีรอยอ่าจะมีรอยให้ให้ดูให้เห็นทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่า อ่ารอยนี้คือรอยช้าง ที่หลุดไปแล้วก็ดูว่ารอยใหม่หรือรอยเก่า อ่าถ้าเป็นรอยใหม่ ช้างต้องไปทางนี้เป็นของเราแน่นอนเลยอ่าเป็นของเชือกที่หลุดไปแน่นอนเลยอ่าแล้วก็เราก็สะกดรอย ตามรอยโซ่ไป อ่าถ้า เราไม่มี ไม่ได้ตีปลอกอ่าไม่ได้ผูกโซ่ถ้าหลุดล่ะครับ อ่าสมมติว่าถ้าเราเราไม่ได้ตีปลอก เราผูกแต่โซ่แต่ถ้าโซ่หลุดปุ๊บ หลุดหลุดตรงขาอย่างเงี้ย เราขาความเร็วของเขาเดินก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เต็มร้อยเลยครับไม่รู้จะไป ตามตรงไหนนะครับเพราะว่าความเร็วเร็วมากเลยเดินเนี่ยความเร็วของเขาเขาเดินเร็วมากนะครับไม่ใช่เดิน ค่อยๆนะครับเดินเร็วมากเพราะฉะนั้นเวลาช้างหลุดช้างบ้านหลุดขึ้นมาเนี่ย ควานช้างหรือว่าคนแถบหมู่บ้านจะถามเลยว่าควานช้างด้วยกันจะถามก่อนเลยว่า อ่าช้างหลุดครับบอกเขาว่าช่วยตามช้างผมหน่อยช้างผมหลุดเขาจะถามอันดับแรกเลยว่าช้างได้ติดโซ่ติดปลอกไหม อ่าถ้าติดโซ่ติดปลอกโอเคเปอร์เซ็นต์ตามหาเจอเร็วแต่ถ้าไม่ได้ติดโซ่ติดปลอกเปอร์เซ็นต์ตามหาเจอยากต้องระดมคน บอกญาติพี่น้องบอกเพื่อนฝูงชาวช้างด้วยกันไปช่วยกันตามครับ เพราะว่าต้องใช้คนเยอะในการตามอ่าบางทีบางทีไม่ได้ผูกโซ่ ไม่ได้ผูกโซ่แต่ไม่ได้ผูกปลอก โซ่หลุด อ่าก็ช้างเท้าเปล่าเหมือนกับช้างป่าเลยทีนี้ไปทั่วเลยครับเดินไปทั่วเลยทีนี้ก็ต้อง ขี่รถตามหาเดินตามหากันวุ่นอ่าทีนี้ก็ ไปแจ้งไว้ตามหมู่บ้านต่างๆบอกผู้ใหญ่บ้านด้วยว่าถ้าช้างหลุดมาทางนี้ก็ช่วยประกาศ อ่าโทรบอกเลยนะครับเอ่อต้องถามตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเลยครับเพราะว่าบางทีหลุดอ่ะ ไปไกลมากนะครับสิบยี่สิบโลก็มีนะครับไปไกลมากเลย ตามหากันแบบสมมุติถ้าหลุดกลางคืนเนี่ยช้างที่ผูกเฉพาะ โซ่ขาไม่ผูกปลอกหลุดกลางคืนอ่าแล้วไม่มีคนรู้กว่าควานจะไม่เห็นครับทั้งคืนไม่รู้เขาเดินไปถึงไหน อ่าใช่ไหมครับแต่ถ้า หลุดกลางคืน มีโซ่ปลอกติดขาอยู่ อ่า ก็ยังแบบหลุดตรงขาก็ยังมีโซ่ปลอกติดขาเขาไปได้ไม่ไกลนะครับเพราะว่าเขาจะเดินความเร็วของเขาก็จะช้าลงเพราะว่าเขาติดปลอกเดินไม่สะดวก อ่าก็ไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ อ่านั่นแหละครับคือข้อดีของ การติดโซ่ติดปลอก อ่าการใส่ปลอกขาการผูกโซ่ มีแต่ข้อดีเลยครับไม่มีข้อเสียสักอย่างหรอกดีหมดเลย แต่ถ้าเราไม่ ใส่ปลอกขาเนี่ยข้อเสียเยอะ กลัวหลุด ไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกกลัวหลุดถ้าหลุดขึ้นมาล่ะ หลุดตรงขายังพอหลุดตรงขาขึ้นมาซวยเลยครับแต่ถ้าหลุดตรง ปลายโซ่กกหลักอย่างเงี้ย เอ่อยังมีโซ่ลากให้เห็นแต่ถ้าหลุดตรงไอ้ตัวยูตรงขาเนี่ย ซวยเลยครับเพราะว่าแถบนี้ช้างหลุดบ่อย ช้างหลุดบ่อยมาก อ่าบางเชือกก็หลุดตรงบ้านตรงกระท่อมที่ผมอยู่เนี่ย ไม่ว่าช้างจากไหนก็ช่างหลุดมาจะเข้ามาตรงกระท่อมนี่เยอะมากเลยครับ กลางคืนก็มีกลางคืนก็โอ้ อันตรายเดี๋ยวก็ คนนั้นบอกว่าช้างใครหลุดไม่รู้แล้วก็วิ่งไปช่วยตามกันนะครับเนาะช่วยส่องช่วยดูกันเพราะว่าถ้าช้างหลุดขึ้นมาเชือกหนึ่งเราก็นอนไม่หลับเพราะว่าอะไรเพราะว่าช้างเราก็ผูกไว้นี่กลัวช้างคนอื่นเข้ามาทำร้ายเขาเหมือนกันเพราะว่าช้างที่เชือกที่หลุดอ่ะ ไม่รู้เขาจะเป็นยังไงครับหลุดขึ้นมาก็จริงปุ๊บ อ่าเขาก็ไปทั่วนะครับนะ อ่าจะไปทำไม่รู้จะไปทำร้ายช้างเราหรือว่าไปทำร้ายช้างของคนอื่นหรือเปล่า เราก็ต้องช่วยกัน เอ่อสอดส่องดูแลว่าเออจับได้หรือยังถ้า ช้างมีช้างหลุดขึ้นมาเออถ้าจับได้ก็ถือว่าโอเคอ่านอนหลับสบายแต่ถ้า จับยังไม่ได้นะครับเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยอ่าทีนี้เราก็ต่างคนต่างเฝ้าระวังช้างของตัวเองเพราะว่ากลัวจะมีช้างคนอื่นเดินเข้ามาหามาทำลงทำร้ายช้างของเรานะครับอันตรายรอบด้านครับอยู่ตรงนี้เพราะว่าช้างเยอะคนเยอะช้างเยอะอันตรายอันตรายตรงที่ว่า อ่าช้างหลุดอ่าเพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่าง safety ดูแลช้างตัวเองให้ดีครับ ให้ดีที่สุดอ่าอย่างน้องกำแพงเนี่ยตัวยูตรงตรงตรงขาเขา ผมจะใส่สองใส่สามนะครับเพราะว่าการหลุดถ้าเราใส่ตัวเดียวเนี่ย ถ้าหลุดขึ้นมาไม่มีตัวสำรองหลุดก็หลุดเลยแต่ถ้าเราใส่ไว้สองหลุดตัวหนึ่งก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับหลุด ก็มันก็ไม่หลุดแต่ถ้าช้างเชือกไหนที่เขาผูกใส่ตัวยูแค่อันเดียว หลุดตรงขาคือไปเลยครับไม่มีตัวสำรอง น้องกำแพงเวลาผูกที่ตอหม้อ ที่ปลายโซ่ก็จะมีตัวยูล็อกตรงที่ปลายโซ่ไว้อีกนะครับ นี่ก็พอดีน้องก็นิสัยจะออกแบบห้าวๆเหมือนผู้ชายหน่อยนะครับ ถ้าคนอื่นมาแบบเนี้ย มาหาเข้ามาเดินผ่านแบบ จะไล่จะอะไรเหมือนผู้ชายหน่อยนะครับน้องก็จะห้าวๆออกสไตล์ผู้ชายบ้าง ดูทรงก็เหมือนช้างสีโดนะครับแต่ไม่ใช่นะครับนี่เป็นช้าง เพศเมียนะครับเป็นช้างเพศเมียอันนี้ก็ผ่านการเอาไปทับเอาไปผสมพันธุ์มาสองรอบแล้วนะครับตัวผู้มาผ่านตัวผู้มาสองตัวผู้แล้วนะครับ ไม่ติดสักทีเลยครับ อ่านี่ก็ตัวนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นมาแล้วครับเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มอ้วนขึ้นมาบ้างแล้ว เริ่มมีน้ำมีนวลเริ่มอ้วนขึ้นมาบ้างแล้ว อ่า เพราะว่าเขาจะอ้วนน้องเขาจะอ้วนที่สุดสุดๆเลยก็ แค่นี้แหละครับ มากกว่านี้นิดนึงถ้าอ้วนที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ตรง ขมับตรงแก้มตรงขมับเขาเต็มอ่าแสดงว่าเขาอ้วน ตรงแก้มเขาก็เต็มนะครับแต่ถ้าตอนที่เขาถ่ายท้องมาใหม่ๆเนี่ยก็ดูไม่ได้เลยครับ สงสารมากขมับก็บุบลง ตรงแก้มตรงขมับบุบลงตรงแก้มนี่ก็ตรงปากก็ยุบลงเหมือนช้างชราเลยเหมือนช้างแก่เลย พอทีนี้น้องจะแปลกตรงที่ว่าพอน้องเริ่มอ้วนมากๆเริ่มอ้วนมากๆก็น้องจะถ่ายท้องทันที ถ่ายท้องเพื่อที่จะให้ ตัวเองโตขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ่ายท้องบ่อยมาก อาทิตย์หนึ่ง สองครั้งก็มีนะครับเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มห่างๆแล้วตอนนี้เริ่มห่างๆหน่อยแล้ว เพราะว่า ต้องนี่ก็ฉีดยาบำรุงให้หมดไปสามสิบหกเข็มแล้วนะครับเนี่ย ฉีดเดือนละสองครั้งฉีดเดือนละสองครั้งนะครับ วันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบวันที่ห้ากับวันที่ยี่สิบตอนนี้ก็พักแล้วครับตอนนี้พักแล้ว เพราะว่าฉีดได้ฉีดไปเยอะแล้วเป็นช้างที่เลี้ยงยากครับ ผอมขึ้นตัวยากเพราะว่าผิวหนังเขาจะเป็นผิวหนังบางช้างหนังบางทีนี้ช้างหนังบางข้อเสียคือกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนช้างหนังบางแล้วตรงท้องครับเนี่ยเนี่ยไม่ไม่ใช่หุ่น หุ่นแบบกระปุกลุกไงถ้าหุ่นกระปุกลุกหุ่นแบบ เหมือนพังดอกคูณเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตัวเมียทั่วไปอ่ะ จะอ้วนแต่นี่คือหุ่นเขาแบบ หุ่นนางแบบพูดง่ายๆคือหุ่นนางแบบกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะครับหุ่นอย่างเงี้ยแต่กินเก่งกินเก่งมาก เรื่องกินเนี่ยกินเก่งมากแต่ ยิ่งกินยิ่งจอย ยิ่งกินก็ยิ่งจอยเท่านี้แหละครับกินไปก็เท่านี้ได้เท่านี้ อ่าได้เท่านี้ เราก็ให้กินอย่างดี ก็กินก็เท่าเท่าเดิมไม่กินก็เท่าเดิม อ้วนก็แค่แค่นี้เต็มที่แค่นี้ครับแต่กินกิน กินเนี่ย ช้าง ตัวผู้บางตัวเนี่ยครับบางเชือกเนี่ยอายนะครับเพราะว่าน้องเขากินเก่งมาก กินไม่เลือกด้วยครับกินไม่เลือก น้ำก็กินไม่เลือกน้ำก็จะให้กินเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับตอนเที่ยงด้วยครับกินน้ำกินตอนเที่ยง บางทีแดดร้อนๆมากๆก็ตอนเที่ยงน้องจะกินแต่ถ้าแดดไม่ค่อยร้อน ตอนเที่ยงน้องจะไม่กินนะครับกินเฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็น หุ่นก็สวยครับหุ่นสวยถ้าเรื่องถ้าเรื่องหุ่นเทียบหุ่นหุ่นสวยแต่ถ้า เรื่องผอมๆบางๆเนี่ยยกให้เขาที่หนึ่งเลยครับ <laughs> ยกให้เขาที่หนึ่งเพราะว่าเรื่องผอมเรื่องบางเนี่ยโอ้ยผมผมแบบ ไม่รู้ผมไปถามคนอื่นว่าเอ้าพวกคุณเลี้ยงช้างยังไงทำไมอ้วนจังวะนะไอ้ช้างผมอะทำไม ยิ่งกินยิ่งผอมวะนะคนเขาก็หัวเราะกันนะมีเหรอช้างยิ่งกินยิ่งผอมมาดูของผมเนี่ย อ่าคุณหมอมาดูก็บอกโอ้ยหุ่นน้องดีของหมอ ให้คุณหมอมาดูมาฉีดยาคุณหมอบอกว่าโอ้ยหุ่นน้องอ่ะดีมากเลย หุ่นอย่างเงี้ยหุ่นแบบหุ่นสวยไงหุ่นสวยงาม อ่า เราก็เป็นควานนะครับน้องคนเลี้ยงเขาก็อยากให้เขา อ้วนท้วนสมบูรณ์เหมือนคนคนอื่นเขาเหมือนช้างเชือกอื่นเขาเหมือนกัน นี่ก็เล่นโคลนนะครับโอ้ชอบมากนะครับเล่นโคลนเนี่ยสักพักก็จะพาไป ตรงที่ผูกประจำตอนกลางคืนนะครับอยู่หน้าสระเอ่อตรงสระหน้าบ้านนะครับตรงทางข้างสระหน้าบ้าน สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ มาชมก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้กับ ทีมงานช้างป่าของเราแล้วนะครับ อ่าขอก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันหลังจะ มาอัปเดตข้างหน้าตรงที่ผูกโล่งๆของน้องคำแพงให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ